สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะ คราวนี้ผมมาถ่ายทอดสดที่ช่องเป็นช่องที่สองของผมนะครับสำหรับช่องแรกของผมก็เป็นช่องกองแกง Channel นะครับ อันนี้ก็มาเปิดอีกช่องหนึ่ง กะว่าจะเอาไว้ทำเรื่องแบบแนวๆทั่วๆไปนะฮะ แต่ว่าก็เลย ลองมา ถ่ายทอดสดที่ช่องนี้ดีกว่านะครับ ฟังเพลงกันนะคลิปนี้นะครับ LINE Rangers มันก็ เนี่ยมันอัปเดตมาใหม่ก็เปลี่ยนเพลงด้วยนะหน้าพอมาหน้าจอ home เนี่ยเพลงก็ค่อนข้างที่จะ เร้าใจทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ผมสุ่มมาได้เมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวเราหรี่เสียงลงหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เสียงก็น่าจะพอดีนะ ทักทายทุกคนเลยฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มิกุนะฮะมิกุนะครับ ช่วงหัวค่ำก็มี อ้าวสวัสดีทักทาย โอ้โห มีคนตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคนที่ตามมาดูเราที่ช่องนี้ก็ขอบคุณมากมายแล้วกันนะ กะจะถ่ายทอดสดที่ช่องนี้สักนิดๆแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปถ่ายช่องหลักอาจจะบางทีก็ ตอบคำถามไม่ทันนะฮะ ก็อาจจะน้องๆอาจจะหัวร้อนกันไปนะครับ อวดมิกุหน่อยแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ ชื่นชอบมากๆเลยตัวหนึ่งนะครับ ชื่นชอบมากเลยแหละตัวหนึ่ง ผมได้ลิกะครับ อ่ะ เสียงดังไปฮะ เสียงพี่ดังไปหรือว่าเสียงเพลงดังไปก็ ทักทายกันเข้ามาได้นะฮะว่า เสียงอะไรดังไปนะครับ ทำอะไรดีคลิปนี้เรา ตอนนี้ขนนกเราเหลือๆครับ ขนนกเหลือๆเราก็ ไปเผาขนกันก่อนแล้วกันนะ ดูซิว่ามีด่านอะไรให้เราเผาขนบ้าง อ้าว เพลงเสียงดังไม่ได้ยินเลย อ่ะนะครับ ลดระดับเสียงเพลงเลยแล้วกันนะครับ เทสอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เพลง ปกติหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าปกติกดสองนะครับ ไม่ปกติกดหนึ่งนะครับ ปกติกดสองนะฮะ ทักทายมาบอกกันหน่อยแล้วกันนะ อยากรู้ว่าเพลงมันพอดีหรือเปล่านะครับ ไม่มีตัวโคนี่เลยเหรอ โห ไม่มีแจกโคนี่เลย <laughs> คือตอนนี้พี่มีเปิด เปิดกลุ่มไลน์นะครับ เปิดกลุ่มไลน์เอาไว้ เขาเรียกว่าอะไรหรือว่าแชร์นะครับ สำหรับน้องๆคนไหนอยากจะทำ Channel ใน YouTube นะครับ ก็ พี่ได้สร้างกลุ่มไว้อยู่หนึ่งกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มทำช่อง ก็ให้น้องเฟรมเป็นคนดึงเข้าแล้วกันนะ เพราะว่าน้องเฟรมหรือว่าเฟรมทีวีสมัยก่อนเนี่ย พี่ก็ดึงให้เข้ามาอยู่กลุ่มด้วยกันอยู่นะครับ อ่ะ ปกติเหรอ แจ๋วฮะ ถ้างั้นเราหลีเสียงขึ้นหน่อย อยากฟังเพลงนะฮะ ฟังแล้วมันก็ ค่อนข้างที่จะ อ้าว โอ้ หมุนไปหมุนมา แล้วเราจะทำอะไรดีเนี่ย <laughs> อ่า งั้นเรามาเล่นด่านนี้ดีกว่านะครับ ปิดปิด ปิดปิดคืออะไรครับ <laughs> มีอะไร โอ้ มีคน มีท่านผู้ชมอยู่กี่คนตอนนี้นะครับ แชทกันสดๆ ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์หน่อยนะ พี่เอาเงินมาจากไหนเยอะจัง ปกติ อ่า ปกติเหรอ ก็เล่นด่านพิเศษบ่อยๆฮะ จะได้มีเงินมานะครับ ช่างเฟช ช่างเฟชลี่ทีวี สอนผมทำคลิปหน่อยเฟรมนะครับ กิลเลตให้ดูหน่อยครับ พี่เงินโคตรเยอะ <laughs> ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะครับ เพราะว่าพี่เล่นมาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรแล้วนะครับ ก็เลย มีเงินเก็บสะสมมาเรื่อยๆ โอ้โห กะจะได้บราวน์ซะหน่อยนะครับ อืม นะฮะ ไม่มีมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราเล่นด่านไหนดีนะ โอ้ ด่านพิเศษเราก็เล่นไปหมดแล้วนะครับ ไม่เหลืออะไรให้เราเล่นแล้วเนี่ย เล่นครบไปมากเลย สิบสี่คน <laughs> ไม่น่าเชื่อ จะมีคนตามมาดูตั้ง สิบสี่ คน มันเหมือนการแอบมาถ่ายทอดสดนะ แอบแบบท่านผู้ชมจากช่องกองแกง Channel มาถ่ายทอดสดที่ช่องนี้นะครับ ก็ เหมือนการแอบนะ <laughs> มิกะนี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบ น่าสนใจนะ เพราะว่า ได้ลงรีวิวไปตั้งแต่หัวค่ำนะครับ ตัวนี้เหมือนว่าจะพลังชีวิตน้อย ฮะ เหมือนว่าจะพลังชีวิตน้อย แต่พอไปเล่นจริงๆ ในโหมด พี วี พี นะครับ กับช่วยเหลือได้เยอะเลยนะครับ สำหรับมิกะนะฮะ ตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวที่ช่วยเหลือได้เยอะเลยนะครับ ที่พี่ ใครที่ยังไม่ดูคลิปรีวิวของมิกะก็ไปดูได้นะครับ ไปดูที่ช่องหลักนะครับ เดี๋ยวเราปิดเสียงก่อนดีกว่านะครับ จะได้ ฟังเสียงอย่างเดียวนะครับ พี่ลิซ่าฮอกอายตีกิวเข้าเพราะผมไม่ค่อยมีเกียร์ เอ๊งง อ้าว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 อะไรเนี่ย ด่านนี้โหดนะครับ มีคนดูอยู่กี่คน ดูยังไงอะ <laughs> ดูไม่เป็นนะครับ ไม่ได้เปิดโน้ตบุ๊ก ดูไม่เป็นว่าตอนนี้มีเรามีท่านผู้ชมอยู่กี่คน เอาเอาจะแพ้เหรอเนี่ย ไม่ได้นะครับ ไม่แพ้นะครับ สู้เขานะครับ อ้าวเราจะไม่ต้องไม่แพ้นะครับคลิปนี้ พี่ครับ มิกุครับ อ๋อพิมพ์ผิด มิกะ มิกุอะไร <laughs> อ้าว โอ้โห เราจะโดนบอสฆ่าตายอัดป้อมเลยวะเนี่ย ลูกะ งง พี่ทำอาชีพอะไร <laughs> อะไรใช่ไหม อ๋อ เอ้ย งงกับคนคำถามคำถามนะฮะ ยึดโทรศัพท์มาสองเครื่องนะครับ <laughs> เปิดสิคะ กี่ทุ่มแล้ววะเนี่ย อ้าว ดูไว้ ดูไว้นะครับ ดูไว้ โอเค รู้สึกว่าตอนนี้เล่นไปแบบเยอะมากนะฮะ ไม่มีอะไรจะเล่นแล้ว แต่คราวนี้เรามาดูเรื่องของเกียร์แล้วกันนะ คือตอนนี้เกียร์ที่มันมาใหม่ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ค่าค่อนข้างที่จะห่วยพอสมควรนะ ถ้าเกิดว่าใครแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ใครที่พอที่จะมีเกียร์อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ควรเปิดนะ ส่วน Ranger นี่ก็ออกยากมากเลยนะฮะ ต้องยอมรับว่าออกยากมากนะครับ เพราะว่าเปิดไปเจ็ดร้อยทำไมตัวพี่เรียกไว เพราะว่าพี่เขาเรียกว่าอะไร กด auto ด้วย แล้วก็ทำการอัปเกรดต่างๆนะฮะ พยายามอัปเกรดต่างๆให้ได้เยอะที่สุดนะครับ มันก็จะสามารถปล่อยตัวได้ไวนะครับ กิลก็ไม่มีด่านเปิดนะครับ จะตีให้ดูก็ไม่ได้ดูนะฮะ คงต้องเป็นพรุ่งนี้ถึงจะได้พาเจ้ามิกุนะฮะ ไป raid guild นะครับ ตัวไหนพี่ พี่พูดชื่อผิดมิกะ ไม่ไม่ใช่